เออ ลองดิ แม่ง มันละมุนอ่ะ มันดึงแบบละมุนเลยอ่ะ ครับก็วันนี้ตอนเช้าเราได้สิทธิพิเศษนะครับกับการทดสอบยาง Bridgestone ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะพี่เข็ม
ตัวนี้ชื่อของเขาคือ Battle Cross
Battle Cross
X40 แล้วก็ X30
X40 มี2ตัวซึ่ง เมื่อกี้เรายังไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไง
ครับ
แต่ลงไปแล้ว feeling ของมันเนี่ยโห หวือเลยอ่ะหวือหวาเลยอ่ะกลายเป็นแบบ เฮ้ยยางดีๆมันทำให้ช่วงล่างรถมันดีขึ้นแล้วมันสามารถเข้าได้แบบ
<laughs>
ไม่ต้องกลัวว่ามันจะล้นมันไม่ล้นเลยขยี้คันเร่งได้เลยกดได้เลยแล้วแบบเหมือนทางเรียบอ่ะ
อ่า ครับ
คิดจะเลี้ยวมันเลี้ยวเลย
อ่า
ปั๊บโหแล้ว
สั่งการด้วยความคิดเลยเหรอ
อาการดีมากอาการดีมากทรงดีมาก
อ่าฮะ
ไม่เสียหน้าวันนี้ขี่ได้ไม่เสียหน้า
ครับ
<laughs> เดี๋ยว พี่เข็มขี่แล้วรู้สึกไงบ้างสองตัว
คิดเหมือนน้องแบงค์อ่ะคือ มันทำให้รู้สึกว่ารถ ช่วงล่างดีขึ้นมาเฉยเลยคือการเกาะพื้น
อืม
การกริปของพื้นเนี่ยมันลดอาการสไลด์ทั้งตอนเบรกแล้วก็ตอนที่เร่งออกไอตอนเร่งออกเนี่ยกับรถพิกัด230มันจับกับยางทั่วไปมันก็จะปัญหามันก็จะน้อยอยู่แล้ว
ใช่
แต่ตัวนี้ยิ่งหายไปเลยแต่เนี่ยอีกจุดหนึ่งที่มันชัดมากๆนะก็คือไอตอนที่เราเบรก แล้วลีนรถเข้าโค้ง
อ่า
เนี่ยอาการเลื้อยอาการแกว่งอ่ะมันไม่มี
มันดูดเข้าไปเลย
มันพอมันได้องศาปุ๊บมันนิ่งแล้วมันจับปุ๊บพอถึงคลิปที่มันจับได้แล้วเดินคันเร่งออกอ่ะมันดันออกได้เลย
อ่า ม
เออั
นจะสไลด์ออกแต่เราจะไม่รู้สึกเหวอ
มันไม่เหวอเพราะมันรู้สึกว่ามันดูดไงมันไม่
มันดูดนะใช่
ได้สไลด์แบบล่อนๆอ่ะมันไม่ได้สไลด์แบบลอยอ่ะนึกออกไหม
อ่า
มันสไลด์ด้วยการที่เหมือนมันแทรกเข้าไปในดินอ่ะซื้อซุกปุ๊บพอมันเจอคลิปที่มันได้ปุ๊บ
แล้ว
องศาได้ปุ๊บเราสามารถเปิดคันเร่งออกได้เลย
อืม ตอนแรก
อาการเอฟเฟกต์มีไหมบางทีมันมีนะมันมีจังหวะที่แบบว่าเอ้รถสไลด์เหมือนกับเราผิดจังหวะไปนิดนึงแต่อาการมันไม่น่ากลัว
อ่า ใช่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 
มันแค่กลับมาอยู่ที่เดิมแล้วก็ดันออก
อืมโดยที่รถสองคันที่ทดสอบวันนี้ก็ไม่มีเดิมสักคัน
ก็รู้สึกว่ามันได้น้ำได้เนื้อนะ
<laughs> จัดเต็มแล้วก็อย่างนี้ตัวคันนู้นอ่ะ
อืม
ผมบอกตรงๆว่าเบรกมันรู้สึกแข็ง
ใช่
แล้วก็เลยพะวงว่าเฮ้ยจะขี่ได้เหรอ
แต่พอขี่จริงอ่ะกลับไม่รู้สึกตัวโค้งนะ
ไม่ต้องใช้เลยอ่ะคือแค่แตะไว้เฉยๆอ่ะแล้วยางมันดูดเข้าไปเลยตอนแรก
อ่าฮะ
ผมอย่างนี้พี่
ครับ
ด้วยความที่ผมดูตัวดอกยางตัวเนี้ยเสร็จแล้วมันเหมือนกับว่า
อ่า
แก้มมันสูง
อืม
แก้มมันสูงเราก็จะมองว่ายางมันตั้ง
ตัวนี้จะเป็น คือตัวเนี้ยมันจะเป็นเบอร์110ซึ่งจะใหญ่กว่า X30 ที่เราลองใช่
อ๋อตัวนี้เป็น 110
มันเป็น110ซึ่งใหญ่กว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
เอาโหได้ครับได้ครับ
อ๋อเอาละครับนักทดสอบเรากำลังจะออกไป
นักทดสอบเราก็จะออกคือด้วยดูตรงเนี้ยมันดูเหมือนหน้าเหมือนยางมันสูง
ครับ
แล้วหน้ามันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ผมก็เกรงๆอยู่ว่าเฮ้ยด้านข้างมันจะเกาะดีเหรอวะ
ครับ
พอเข้าไปแล้วอ่ะเข้าลึกๆมันจะเกาะดีเหรอโอ้โห เปลี่ยนความคิดเลยอ่ะ แม่งดีมาก
อันนี้หายไปแล้ว
อันนี้ตัวนี้จะเป็น X30
อ๋อ น้องก็ขี่เมื่อวานด้วย
ตัวนี้จะเป็น X30
X30 วันนี้เบอร์100ครับ
เบอร์ 100เทคโนโลยีที่เขาให้มาอันนึงที่รู้สึกได้เลยก็คือไอตัวเสาเข็มอ่ะ
100/100 เสาเข็ม
เสาเข็มตัวเนี้ย
อะไรอะไรบล็อกบล็อกสักอย่างเนี่ย
เสาเข็มตัวเนี้ยคือเสาเข็มตัวนี้มันจะฝังแกนเอาไว้แล้วก็ทำให้ตัวดอกยางตัวเนี้ย ไม่ล้มดอกไม่ล้ม แล้วก็ไม่พังง่ายซึ่ง ไอ้ตรงเนี้ยพี่ทางตรงที่มาตรงเนี้ย แล้วเทเกียร์สไลด์เข้าไปอ่ะถ้าเป็นยางตัวอื่นทั่วไปอ่ะดอกอย่างเงี้ย swing arm หลังมันจะสับ swing arm หลังมันจะเด้งตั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 ้ง ไอ้นี้นี่แม่งเข้าไปแบบเนียนเลยอ่ะ
รถออกครับ ออกไหม
เข้าไปแบบเนียนมาก
ครับ
แต่ feeling ดูตรงนี้หน้าตาอาจจะคล้ายๆกันแยกไม่ออกเอาให้พี่เข็มฟันธงเลยละกันว่า30กับ40 feeling ต่างกันยังไง
แยกออกง่ายมากตั้งแต่หน้าตาแล้ว เพราะว่าในตัว X40 ซึ่งเน้นยังใช้ค่อนไปทาง hard พี่กวนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยครับพี่ ขอบคุณพี่กวนมาก ได้ครับ เอาไว้เจอกันครับ ครับผม คือมันดูจากภายนอกมันก็ดูไม่ยาก เพราะว่าในตัว X40 เนี่ยมันเป็นยางที่ออกแบบมาสำหรับผิวพื้นผิวที่มันแข็ง ฉะนั้นเขาก็จะมีตั้งแต่โคนยางอ่ะ
อืม
มันจะมีเส้นเสริมขึ้นมา
อืม
ป้องกันเวลาที่เรา spin แรงๆ หรือว่าใช้รอบหนักๆ
อ่า
แล้วดอกจะขาดยากขึ้น ก็คล้ายๆไอ้ตัวบล็อกข้างในเนี่ยไอ้ตัวเสาเข็มเสากลางดอกยางเนี่ยคล้ายๆกันนะครับ
อ๋อ ไอตัวเสาเข็มเนี่ย อ่า
อันนี้เรื่องหน้าตาภายนอก
อ่า
อันนี้เรื่องของ grip ในการ feeling ในการจับพื้นน่ะ ผมว่า confirm เลยว่ามันมาด้วยระดับเดียวกัน
อ่าคล้าย
คือใช่คือมันแน่น มันแน่น มันนิ่ง มันไม่ลอยอ่ะ ขี่แล้วเราไม่รู้สึกว่ารถล่อนหรือสไลด์
ๆอ่า
ลากเบรกเข้าไปสไลด์ของขวางเข้าไปอ่ะ พอเจอ grip ปุ๊บ มันดันออกได้เหมือนกันนะครับ แต่คราวนี้วันนี้เรามา test ในคอร์สเล็กๆ อันนี้พื้นผิวมันก็จะมีต่างกันนิดนึง มีทั้ง hard pack ที่เป็นพื้นแข็ง
อืม
แล้วก็จะมีช่วงที่soft อยู่ในหญ้าอยู่ในทราย
ต้องบอกก่อนว่าทางที่เราทดสอบอะลื่นนะเพราะข้างล่างเป็นฝุ่นดินแข็งแล้วข้างบนเป็นหญ้า
ลื่นลื่น ใช่ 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 ก็มันก็เราทำให้เราได้ทดสอบจริงๆพื้นที่ทดสอบเนี่ยมันคือ medium hard
อ่า
ซึ่งบังเอิญมันเป็น medium hard ที่มันตรงพอดีกับ X30
อ่า
ถ้าพื้นอย่างเงี้ย X30
อ่า
นะครับ ซึ่งถ้า X40 เนี่ยมันมีบาง ผมรู้สึกว่ามันมีบางจังหวะที่ ออกอาการเหมือนกัน
อืม
ที่ด้านหลังนะ อันนี้พูดในด้านหลังอยู่
ใช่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 
แต่ X30 เก็บเรียบครับ กินนิ่มมาก
ใช่ ใช่
จริงๆ อันนี้ต่างจริง
มันจะต่าง กันนิดนึง
ต่างจริง
ต่างจังหวะอีกช่วงเข้าช่วงออกนิดนึง
คือเราจะคุมรถง่ายกว่า อาการ over ของมันอะน้อยกว่า เท่านั้นเองจากพื้นผิว
อืม
เพราะว่าไอ้ตรงที่มันไปมีอาการเนี่ย มันก็จะเป็นช่วงรอยต่อของพื้นผิวสองทางนี่แหละ นะครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนอันนี้เราโฟกัสที่ยางหลัง ยางหน้า
อ่า อย่างหน้า
ยางหน้านะแนะนำอันนี้
อย่างหน้าลองเดินมาดูยางหน้าหน่อยอันนี้จะเป็น80
แนะนำ
80 100
ครับ ก็ใช้ standard นะครับก็จะใช้กันแต่ว่ามันก็จะเป็นรหัสที่แตกต่างตามรุ่นเหมือนกันนะ อันนี้ X30F นะครับ
อืม
ครับ ก็ทั้งสองตัว ยอดเยี่ยม
อืม
คือเดี๋ยวนี้รถมันไม่ได้เลี้ยวด้วยการตั้งตรงแล้ว จับมุม
อ่า
เป็นมุมฉากแล้วอะ มันเป็นเส้นโค้งที่เราต้องเอียงรถตั้งแต่เข้าแทรกเอียงเข้าไปรอจนกระทั่งเปิดคันเร่งออกอะทั้งสองตัวนะ
อ่าใช่
ผมไม่เจออาการลื่นแบบหน้าแฟตหน้าเหวอไม่มีไม่มี
โอ้หน้าดีมากหน้าดีมาก
ซุกเข้าไปเลย ซุกเข้าไปได้เลย match ถือว่า match แต่คราวนี้มันก็จะมีอันหนึ่งที่น่าจะต้องจัดให้ลงกับขนาดของรุ่นรถนะครับสำหรับท่านที่จะเลือกใช้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ที่นำมาจำหน่ายเนี่ยจะมี
อ่า
2 ไซส์ด้วยกัน ก็คือ 100/118 ใช่
ร้อย อันนี้ยางหลัง อ่า
100/118 กับ
110
110/118 ครั้งนี้พอไปขี่ด้วยรถซีซีเท่ากันเนี่ย รู้สึกนะ
เห็นผล
รู้สึกถึง เรารู้ว่ามันหน่วง
อ่า
ฉะนั้นดูจากซีซีถ้ารถซีซีไม่มากเท่าไหร่เราก็100พอแล้ว
ไม่ต้องโอเวอร์
ผมว่า 250 เนี่ย ถ้าไม่ได้ไม่ถ้าชอบโบกอะถ้าเป็นประเภทชอบขี่ feeling แบบโบกท้ายง่ายๆ
อืม
control ท้ายเบาๆเนี่ย100กำลังสวย
ก็คือ
แต่ถ้าต้องการแน่นๆ
อ่า
คันเร่งหนักๆเนี่ย
อ่า
ดันขึ้นไป110ได้
ก็คือไอตัว250เนี่ยเวลาเราเข้าป่ากับคันเล็กรถเล็กเนี่ยเราจะเสียเปรียบในเรื่องซอกแซกซอกแซกอยู่แล้วพอไปเจอยางที่
ถูก
oversize เข้าไปอีกมันจะทำให้เรายิ่ง
ขาดความคล่องตัวไปนิดนึง
โดน ขาดความคล่องตัว
อันนี้อยู่ที่การเลือกใช้นะครับเขาก็มีให้เลือกแหละ
ก็ ตามสภาพแต่ทั้งคู่โห บอกเลยแม่งเปลี่ยนยางชุดเดียวช่วงล่างเปลี่ยนเลย
มันช่วยให้ช่วงล่างดีดีเลย
เพิ่งเข้าใจวันนี้ว่ายางดีๆ
<laughs> ยางมันดูดอะยางมันเกาะพื้น
ขี่แล้วสนุก เป็นยังไงโอ้โหโอเคครับ
มันมั่นใจครับมันมั่นใจ
ก็เดี๋ยวสำหรับ Bridgestone ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลงไว้ให้ว่าถ้าใครอยากได้เข้าไปดูได้ที่ไหนติดต่อได้ที่ไหนนะครับผมสำหรับชุดนี้แต่บอกเลยว่าสำหรับสายฝุ่นผมว่ามันคุ้มเลยล่ะ
ครับ ราคาที่เปิดมาเท่าที่ฟังดูเมื่อคืนครับราคานี่อยู่แบบเอื้อมถึงอ่ะ คนที่ใช้ยางในระดับ ราคาประหยัด
อืม
ก็เพิ่มอีกนิดหน่อย
อ่าใช่ใช่
นะก็ได้แล้วราคาต่างกันไม่เยอะไม่เยอะแต่
แต่ feeling ต่างกันคนละเรื่อง
อยากให้ลองจริงอยากให้ลองจริงเพราะว่าโหสิ่งที่ได้นี่มัน คุณภาพอ่ะ
คนละเรื่องเลยคนละเรื่องเลย
ถ้าก็ฝากไว้นะครับ
โอ้
ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง MPC
ที่
MPC Bike Shop ที่โคราช
ไม่ใช่แค่รถไม่ใช่แค่ยางเอารถมาให้เราขยำด้วยขอบคุณพี่แขกครับผม
ก็เนี่ยครับก็คือ ประกอบเสร็จให้เราขี่เลย
อ่า
ครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจอยากจะลองก็ติดต่อเข้าไปได้ที่ช็อปนะครับ ถ้าถูกใจตัวไหนโดนใจตัวไหนปรึกษาได้เขาสามารถแนะนำได้ว่าถ้าเราจะใช้งานประเภทไหน
MPC ก็ได้
มันจะเหมาะกับรุ่นอะไร
มีเทรนให้หลังใหม่ด้วย
เดี๋ยวคันนี้สมบูรณ์แล้วจะเชิญ
ครับ
test หนักๆกันอีกรอบนะครับข้องใจมากคันนี้คาใจรอบนี้อุบัติเหตุนิดหน่อย นะครับ ขอค้างไว้
โอเคครับผมก็ฝากไว้อีกหนึ่งตัวครับผมยาง Bridgestone ครับผมขอบคุณครับเจอกันรอบหน้า